ครับตอนนี้ผมอยู่บนฐานสกีด้านบนสุดของ ภูเขาทานิกาวะดาเกะ เมืองมินาคามิจังหวัดกุนมะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็น สถานที่เล่นสกีหรือว่าสกีรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ตั้งแต่ขึ้น กระเช้าขึ้นมานะครับ แล้วก็มาชมบรรยากาศของวิวสวยๆนะครับ บนภูเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ระดับ 1,977 เมตรครับ
หลังจากซื้อตั๋วเสร็จนะครับ เราก็เนี่ยครับมารอขึ้นกระเช้า เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดสุดของ สกีรีสอร์ท
พี่หรั่งรอบโลกครับหนึ่งสอง โอเคครับขออีกทีครับหนึ่งสองโอเคครับ
มันนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงไหม
15 นาที 15 นาที แต่ถ้าเดิน5 ชั่วโมง
พี่ดูดิพี่ดูพี่เดินพี่ดู
ไม่ถึง
พี่เดินพี่ดู
ถ้าอยาก5 ชั่วโมงก็ต้องลองทำตัวหายครับ
ไอ้ใครไปเช็ดกระจกหน่อยเนี่ย
นั่นน่ะเดี๋ยวก็บอกออกไป
นี่พี่หรั่งไงสไปเดอร์แมนนะ แปลงร่างหน่อยสิพี่หรั่ง
มันถ่ายรูปไม่ดีว่ะ ใครเสียสละออกไปหน่อยเนี่ย
เช็ดกระจกหน่อย
ความสามารถไม่ถึงเลย
หิมะไม่มี
ไอ้ศิลวิทย์ศิลวิทย์ศิลวิทย์
ดอกไม้ก็ไม่ใบไม้ไม่เป็นสีซากุระก็ยังไม่
ยังไม่มีอะไรเลย
มันต้องมาแต่
ดูดิคันที่หนึ่งคันที่สองมาห่างกันเยอะไหม
ว่ามาคุณอ้อมไอ้ต่อมันสูงมากเลยนะ
ก็จะ มัน 1,977 เมตร จากระดับน้ำทะเล
บนยอดนั่นเหรอ
ใช่
นี่ไงแดงแดงเริ่มแดงเริ่มมี
ดอยอินทนนท์มันเท่าไหร่2,800
นี่คุณอ้อมเราพูด
สูงกว่านั้น
ถึง
สองสาม
การแต่งหน้าของไอที่ไอ ที่ยูเห็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ผมก็ขึ้นกระเช้ามาจากฐานล่าง ของภูเขาทานิกาวะ ดาเกะครับ ตอนนี้ก็จะไปต่ออีกหนึ่งฐานนะครับ เพื่อที่จะไปโน่นนะครับ ชั้นบน ครับตอนนี้ผมก็นั่งกระเช้าที่จะขึ้นต่อไปยังฐานสกีนะครับ ซึ่ง ก็เนี่ยครับจะ ถ้าที่เห็นจะนั่งแบบ คนเดียวก็ได้สองคนก็ได้ นี่ครับบรรยากาศของการนั่ง กระเช้าขึ้นไปเล่นสกีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีสกี ก็นั่งชมวิวไปก่อน อากาศตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 องศา ก็ถือว่า เย็นนะครับ หนาวสั่น ตรงนี้ก็จะเป็น บริการที่จะให้นักท่องเที่ยวที่มาเล่นสกีแบกรองเท้าสกี อะไรขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฐานบนศพที่เล่นสกี แต่ว่าไม่ใช่จุดสูงสุดของภูเขา ทานิกาวะนะครับ เป็น ฐานที่นั่งกระเช้าขึ้นมา ตรงนี้ แล้วก็จะมา ช่วงนี้เนื่องจากไม่มีสกีก็จะมา เล่น มาถ่ายรูปนะครับ วิวสวยๆ
เหยียบที่ต่อเลยครับโอเค
พี่หลังครับขอฟิลหน่อยครับ
นี่ครับด้านบน ของ ฐานสกีอีกฝั่งหนึ่ง นะครับบนภูเขา ทานิกาวะ ดาเกะ นะครับ ในเมือง มินาคามิ นะครับจังหวัดกุนมะประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็น สกีรีสอร์ท ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับวิวตอนนี้ก็คือ ให้เห็นแบบพาโนรามานะครับ
แล้วมึงไม่เคยเตรียมอะไรมาเลยเหรอมึงพึ่งคนอื่นตลอดเลยใช่ไหม ขอบคุณครับพี่เก๋ม
เดี๋ยวเขาจะปิดลิฟต์นะครับ ใครไม่ได้ลงนะครับใครยังไม่ถ่ายรูปก็ถ่ายก่อนนะครับใครถ่ายเสร็จแล้วคนเข้าแถวก่อนนะครับแปลกๆนะครับส่งเสียงไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่รู้นึกว่าไม่มีคน เชิญนะครับใครอยากได้รูป
หลังจากถ่ายรูปชมวิว รอบๆภูเขานะครับซึ่งถือว่าเป็นวิวที่สวยงามเป็นวิวหลักล้านอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานั่งกระเช้า เพื่อจะลงไปยัง ฐานที่2นะครับ
ครับขาลงก็จะมีความรู้สึกเสียว นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ค่อนข้างชันนะครับ ตอนขึ้นมาอาจจะมองดูธรรมดา แต่ตอนลงนี่จะมีความรู้สึกว่าชัน นะ แต่ก็เห็นวิวที่สวยงาม นะครับ มอง นี่ก็มาถึงทางแล้ว ที่จะลงไปด้านล่าง